เฮ้ยมันแก้วไม่เจอกันนานเลยตั้งแต่ก่อนไปแลกเปลี่ยนตอนมปลายแน่ช่วยเล่าตอนที่ไปแลกเปลี่ยนให้ฟังหน่อยดิ
หมายถึงตอนไปอเมริกานะ
ใช่
อืมตอนนั้นก็สนุกดีนะ ได้เจอคนใหม่ๆ ได้ดูสถานที่ใหม่ๆ
แกไปเมืองไหนมานะ
ไปแลดซันเซาท์แคโรไลนา เออนั่นแหละ ตอนนั้นน่ะเด็ก อายุสิบห้าเอง ได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำเยอะเลย
น่าตื่นเต้นอ่ะมันแกวเลือกเรื่องที่พีคที่สุดมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โห เรื่องที่ที่สุดเหรอ ถ้าให้เรื่องเรื่องเดียวก็น่าจะเป็นตอนที่เราไปเชื่อพระเจ้าแหละ เกริ่นก่อนว่าจริงๆอ่ะครอบครัวเราอ่ะเชื่อเรื่องบาปบุญสวรรค์นรก เราก็เลยเชื่อตาม แล้วเราก็เชื่อว่าการทำความดีอ่ะจะทำให้เราขึ้นสวรรค์ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ตอนที่อยู่อเมริกามันแปลกมากเลยนะ วันหนึ่งเราก็นั่งเล่นในห้องปกตินี่แหละ เราก็เล่นโทรศัพท์ แล้วเราก็เจอคลิปคลิปหนึ่งของคริสเตียนไทย เขาบอกว่า ถ้าวันเนี้ยบุญนะส่งผ่านกันได้แบบบวชให้กันหรือกรวดน้ำให้กันอ่ะ มันส่งผ่านบุญได้ ทำไมบาปจะส่งผ่านกันไม่ได้ แล้ววันเนี้ยเขาก็พูดว่าพระเจ้าอ่ะส่งพระเยซูลงมาตายบนไม้กางเขน แล้วก็แบกรับความผิดบาปของเราทุกคนเลย เราก็เลยแบบ เออ ทำไมไม่เคยมีคนพูดแบบนี้กับเรามาก่อนเลยอะ แล้วท้ายคลิปที่เขาบอกว่าให้พูดตามเพื่อที่รับเชื่อ เราก็รับเชื่อคนเดียวในห้องเลย
เท่าที่ฟังการเชื่อพระเจ้ามันเหมือนแบบปิ๊งเดียวเราเชื่อเลยปะ
โหไม่ จริงๆมันใช้เวลามากเลยนะ กว่าที่เราจะเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงอะ จริงๆเราเริ่มสงสัยว่าพระเจ้ามีจริงตั้งแต่ตอนที่ host family พาไปโบสถ์แรกๆอะ ทุกอาทิตย์เลยนะ เราจะเห็นคน ร้องไห้ กระโดดโลดเต้น วิ่งรอบโบสถ์แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วเราก็เริ่มสงสัยแล้วว่าพระเจ้าที่เขาพูดถึงอะ คือใคร แล้วหลังจากที่เราเปิดใจรับเชื่อพระเจ้าใช่ปะ เราก็มีวันนึงเราก็สัมผัสว่าพระเจ้าอะอยู่กับเรา เราสัมผัสถึงพระคุณของพระเจ้า ตอนนั้นน่ะ อย่างที่บอกไปเราเคยเชื่อใช่ป่ะว่าการทำความดีมันจะทำให้เราขึ้นสวรรค์อะ แต่วันนั้นเราก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเราจะขึ้นสวรรค์ได้ก็เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ตัวเรา
ความรู้สึกตอนที่สัมผัสพระเจ้าตอนนั้นเป็นยังไงหรอ
อืม ตอนนั้นเราร้องไห้ออกมาเลยนะ มันยากที่จะอธิบายมากเลยอะ คือตอนนั้นเราแค่สัมผัสได้ว่า พระคุณของพระเจ้าในชีวิตเรามันยิ่งใหญ่มากเลยอะ คือเราสัมผัสได้ว่าพระเจ้ากำลังมองเราทุกๆย่างก้าวในชีวิตของเราด้วยสายตาแห่งความรักอะ แล้วเราแบบตื้นตันแบบบอกไม่ถูกอะก็เลยร้องไห้ออกมา
อื
อืม
ม
หิวปะกินน้ำไหม
เอาดิ แล้วแกวคิดว่าการเชื่อพระเจ้าส่งผลอะไรกับแกวไหมอะ ว่าเหมือนเดิม
โห จริงๆก็เปลี่ยนไปเยอะนะ เราแทบเปลี่ยนไปคนละคนอะ
ก็จริงเราสัมผัสได้
อย่างที่แกรู้อะแต่ก่อนเราชอบคิดมาก ชอบคิดอะไรถึง อนาคตที่ยังมาไม่ถึงอะ แล้วอะไรที่มันไม่เป็นตามแผนเราก็ชอบผิดหวัง แต่พอมารู้จักพระเจ้านะ เราแบบรู้สึก happy ขึ้นอะ แบบเหมือนเรามีสันติสุขในการให้พระเจ้าเข้ามาครอบครองแผนการในชีวิตของเรา เพราะว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าอะควบคุมทุกอย่างอยู่ เราก็เลย คิดว่าชีวิตเราอะ happy ขึ้นนะ มันปังไหม
อย่างปังอะ
จริงแล้วไม่ได้มีแค่นั้นนะ คือหลังจากมาเชื่อพระเจ้าอะ เออแต่ก่อนเราก็นิสัยไม่ค่อยดีอะ เราชอบคิดว่าตัวเองถูกแล้วก็ชอบตัดสินคนอื่น เวลาแบบคนพูดอย่างงู้นอย่างนี้แต่งตัวอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ชอบตัดสินว่าเขาเป็นคนแบบแบบนั้นนะ แต่พอมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็สอนให้เขาแบบ ช้าในการตัดสิน แล้วก็ไม่เอาความคิดของตัวเองเป็นศูนย์กลางจริงๆที่เราเป็นอย่างนี้ได้อะต้องให้เครดิตพระเจ้าเลยนะ คือถ้าไม่ใช่พระเจ้าอะเราก็ไม่ใช่คนที่เราเป็นแบบเนี้ย ถ้าแกอยากลองแสวงหาพระเจ้าแล้วก็มอบความกังวลทุกอย่างไว้ให้พระเจ้าอะ แกจะสัมผัสถึงสันติสุขที่แกไม่เคยสัมผัสมาก่อนเหมือนที่เราก็ได้สัมผัส แกลองลองดูดิ ไปปะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ